นิทานลาวเรืองนางผ่าม่องเตกี้เตกรยังมีเมืองพญานาคเมืองหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเข้าปลาอาหารหนานาสนิทและเมืองนี้มีนางเงือกสาวผู้หนึ่งที่งดงามที่สุดลาวซื่อวานางผ่าม่อง ความงามของนางหาไผ่เปียบโบได้ชายหนุ่มหลายคนต่างก็หมายปองอยากได้นางมาเป็นคู่รองและอยู่ต่อมามี้ายหนุ่มหลายคนเข้ามาขอนางผ่าม่องและพร้อมทีจะมอบแก้วแหวนเงินคำให้นางแต่ก็ถึกนางปฏิเสธ ต่อมามีเงือกนุม่มผููมิลิ์เดทเกงก้าสองตนซือวาเท้าผาทีและเท้าผาลาดต่างฝ่ายต่างเฮขบวนขันมากเพื่อมาสูุขอนางผ่าม่องโดยมีแก้วแหวนเงินคำและทรับสมบัติเท่าเทียมกันและขบวนขันมากของเท้าทั้งสองได้มาโอดนางผ่าม่อง พร้อมกันนางผ่าม่งโบฮู้จะเลือกไผเพราะทั้งสองเป็นายนุ่มทีหูบงามและเก่งกล้านางได้ตัดสินใจให้ทั้งสองต่อสู้กันถ้าผู้ใดชนะนางจะเลือกผู้นั้นมาเป็นคู่ครองและเท้าทั้งสองก็ได้ตกลลงย้อนควมอยากได้นางผ่าม่งมาครอบครอง ท้าพาลาดยิงโซกคุนอุบายเพื่อให้ได้ไซสนะในการต่อสู้ข้างนี้แล้วได้คัดเลือกนายทนูที่มีฝีมือดีและเก่งที่สุดแล้วซื้อวาเท้าสิงมนุนเท้าผาราดได้บอกเท้าสิงมุนว่าในมือต่สู้กันให้เจ้าขึ้นไปอยู่เทึงหน้าน้ำถ้าเจ้าเห็นหอนสีเขียวพ้นขึ้นหน้าน้ำ ห้ามยิงเด็ดขาดแต่ถ้าเจ้าเห็นหวนสีแดงพ่นขึ้นหน้านา้ำให้เจ้ายิงทันทีเพราะนั่นแมนเท่าผาทีมือต่อมาทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันเท่าซิงมูลได้ติดตามอยู่ทึงหน้านา้ำตามคำสั่งของเท่าผาลาด ในการต่อสู้ได้มีแสงสะท้อนขึ้นจากหน้าน้ำย่างดุเดือดผ่านไประยะหนึ่งก็ได้มีหอนสีเขียวพ่นขึ้นจากหน้านา้ำเท้าสิงมูลก็เกี่ยมพรมบึดหนึ่งก็ได้มีหอนสีแดงพ่นขึ้นเถงหน้านา้ำเท้าสิงมูลได้จังวะจิงยิ้งทนูใส่หอนของเท้าพาที เหตุให้เท่าภาทีถึกธนูเสียบหอนจึงได้หับบาดเจ็บเท่าภาทีได้แปลงกายมาเป็นคนแล้วลบหนีเข้าไปในผาแห่งหนึง่งย้อนทนน่ตความเจ็บปวดโบได้แล้วจึงขาดใจตายในผาแห่งนั่นปัจจุบันผาแห่งนั่นเอิ้นว่าภาที ส่วนเท่าผ่าราดก็ดีใจลายว่าตนเองเป็นผู้ชนะแล้วจึงขึ้นมาหาเท่าซิงมูลแล้วถามเท่าซิงมูลว่าในโลกนี้เจ้าอยากได้อย่างจากคอยเท่าซิงมูลจึงตอบวา่าคอยอยากให้เจ้าเหตุลวงซ่อนใส่แม่น้ำแอดให้คอยลวงหนึง่งและเท่าผาราดก็ได้ตกลุง เท้าผ่าลาดได้ยุก,ก้อนหินใหญ่ใส่ส่งฟากฟังของแม่น้ำแอดให้เป็นลวงโซนตามคำขอของเท้าซิงมูลแต่โบโพเท่าไดก็ได้เกิดพายุลุมแดงแผ่นดินยุบเกิดขึ้นเหตุให้ก้อนหินหลายก้อนถะลมลงมาทับเท้าผาลาดตายส่วนลวงโซนก็ยังมีมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนนางผ่าม่องเมื่อฮู้คาววาเท่าผ่าที่และเท่าผาลาดตายนางจึงฮู้ซึกเสียใจหลายเหตุให้นางกินเขากินน้ำบได้ก่อนตายนางผ่าม่องได้เข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งแล้วนางโก็อธิษฐานวา่าให้ตนเองเกิดเป็นก้อนหินใหญ่เพื่อปกปักรักษาและลบลร่างความพิษที่ตนเองได้เหตุไว้ แล้วนางกลัวใจขาตายในทำรรแห่งนั้นจึงเอิ้นทำแห่งนั่นว่าทำนางผ่าม่องเป็นเรื่องเราสืบต่อกันมาจนถึงทุกมื้อนี้ ขอขอบใจละลายที่ที่ตามฮับเบิ้งฮับสม